สวัสดีครับน้องน้ำ
โอ้
เอ้า เฮ็ดหยังสั่นนี่ลูก
กินโชว์หน่อยเลย กินโชว์หน่อย
นี่ข้าวโล่งครับ ข้าวเหนียวมันคือกอย มะพร้าวอ่อนครับ น้ำตาลผงชูรสใส่แล้วบ่
บ่เอามาใส่ในน้ำตาล ไปซื้อน้ำปลาปลาแดก
นี่แล้วเนาะ
อุ้ยกระปุกน้ำตาลนะคะ เกลือตัวนี้พุ่นน้ำตาลตัวนี้
อันผูกขาวๆนี่บ่
พุ่นเทิงตัวนี้เกลือตัวนี้
นี่
เขียนไว้อยู่
น้ำตาล
สีขาวคือกัน
โอ้น้องผู้ใดน้อน้ำตาลนี่ ผู้เอื้อยซื้อน้ำค้างบ่นี่ผู้น้องซื้อน้ำตาลบ่
กินโชว์หน่อยค่ะกินเฟรนช์ฟรายโชว์หน่อย
ก็ได้กินไวแต่ไอ้บูมชวนมาบ่มาอาบน้ำ
ไอ้บุญพาอาบน้ำบ่
มาดอกคือ สิบ่หวานเพิ่น
ฮะ หวานพอบ่
แต่หวานนี่
ไม่หวานแล้ว ตัดไปอีกก็ได้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้วะ เป็นตาแซ่บแท้วะมาชิมเร็วๆมาชิมมาชิม
ในมาอื่นบ่มันอย่างที่ละทางอื่นบ่มัน
มันบ่นี่เนาะอยู่เต็มน้ำ
มันบ่แข็ง ก็มันอื่นมันมัน
แซ่บคือเก่า
ตัวนี้บ่ใส่บ่น้ำตาล กินตัวพี่บ่กินค่ะ กล้วยนี่บ่
เฟรนช์ฟรายแล้วก็ มันกูกินน้ำ
มันก็เล็กมันก็
อู้ อร่อยมากเลยอู้ พี่ตุก
มันมาห่อมาให้อีหวานแน่ก็มันก็แบ่งให้
อ่ะกินอะไรเลยกิน
กินอีหยังวะ กินเฟรนช์ฟรายโอ้ แต่แซ่บแท้วะ
อ้าปากอ้าปากอ้ำอ้ำอ้างอย่างนี้หน้าในแม่ละเนาะ ไหนดูฟันสิ ดูฟันสิคะ อ่ะอร่อยทานอร่อยมากเลย
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดอร่อยมาก ยกโป้บ่อร่อยมาก แซ่บมากบ่ เฮ็ดจั่งซั้นบ่ เวอร์ขึ้นเทิงฟ้าอั่นบ่เขียว
เดี๋ยวให้ดีๆนะ อันเยี่ยมโป้เลยเลย สุดยอดสุดยอดเลยเลยสุดยอดทำไงคะ สุดยอดเลยเลยค่ะ
อ๋อ เรียบร้อยครับ ข้าวโล่ง
นั่นผู้ใด
นึ่งกอย โรยน้ำตาลจักหน่อย
บอกมาเร็วๆแล้วล่ะนี่ข้าวโล่งก็แล้วล่ะหนึ่งก้อยก็แล้วล่ะนี่หิวข้าว ผักมากินกับลาบไก่นี่
มันอยู่ไสมันทันได้มาบ่
บ่เฮือนว่าจะสิ